สวัสดีค่ะนักเรียน อ่าวันนี้นะคะครูสาก็จะมาสอนเกี่ยวกับการไล่เสียงนะคะ ที่เอาไว้วอร์มเสียงสำหรับ เอ่อก่อนที่จะไปร้องเพลงกันนะคะ ซึ่งการที่เราจะร้องเพลงได้ดีเนี่ยเราจะต้องร้องให้ตรงกับเสียงโน้ตนะคะของเพลงนั้นๆนะคะ การที่เราได้วอร์มเสียงแล้วก็ได้ ฟังเสียงโน้ตเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมี โสตประสาทในเรื่องของเสียงที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็จะมีการเอาจังหวะใหม่ๆมาให้นักเรียนลองในการไล่เสียงนะคะ ดูซิว่าจังหวะใหม่ๆที่นักเรียนฟังเนี่ย สามารถนำมาใช้ไล่เสียงแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เราจะมีแบบฝึกหัดทั้งหมดสองแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองมาดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนแบบฝึกหัดอันที่หนึ่งกันเลยนะคะ เราจะมาไล่เสียงกันนะคะ แบบฝึกหัดที่หนึ่งนี้ไม่ยากเลย เดี๋ยวเราจะมีจังหวะนะคะที่เป็นจังหวะใหม่ๆเข้ามาให้นักเรียนลองฝึก นักเรียนจะได้ รู้สึกว่า เอ๊ะ จังหวะอื่นๆเราสามารถเอามาใช้ในการไล่เสียงได้นะคะ ปกติแล้วเวลาที่นักเรียนไล่เสียงเนี่ย นักเรียนจะใช้เสียงของตัวโน้ตนั้นไล่เลยใช่ไหมคะ อย่างเช่นเสียงโด โด แบบนี้ใช่ไหมคะ เร มี ฟา โซ ลา ที โด อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราจะเปลี่ยนจากคำว่าโดเรมีฟาโซลาทีโดเนี่ย เป็นคำว่าฮัมค่ะ ฮัมนะคะ แบบฝึกหัดที่หนึ่งคือ H U M ฮัม เวลาออกเสียงมันจะคล้ายๆฮึม มันจะคล้ายๆฮึมนิดนึง แต่มันคือฮัมนะคะ อ่านไหนนักเรียนลองทำสิคะ อย่างเช่นเสียงโด ฮึม เรนะ ฮึม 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 ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะออกเสียงฮัม ให้นักเรียนมาดูจังหวะค่ะ อ่า เดี๋ยววันนี้จังหวะที่ครูให้ เป็นจังหวะแบบใหม่นะคะ เรียกว่าจังหวะแรปค่ะ อ่า ดูสิคะเป็นยังไง นักเรียนสามารถลองเคาะจังหวะดูได้ อาจจะเคยฟังเนาะ จังหวะแรปแบบนี้เราจะเอามาใช้ในการไล่เสียงได้ยังไง ครูจะให้นักเรียนไล่เสียงตัวโน้ตละสี่จังหวะ โดยเราใช้คำว่าฮัมเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างค่ะ เช่นอันที่หนึ่งเสียงโดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป สี่จังหวะอย่างนี้เนาะ อ่ะ เราก็ไล่ไปเรื่อยๆ จนครบโดสูง เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ เริ่มโด เรนะคะ แบบนี้นะคะ นักเรียนลองทำดูสิคะว่าทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวครูจะมี คลิปที่เป็นตัวโน้ตเปล่าๆ แล้วให้นักเรียนนะคะ ใส่เสียงฮึมลงไปอย่างละสี่จังหวะนะคะ อ่ะ ลองไปทำดูนะคะ โอเคค่ะทุกคนเรามาดูแบบฝึกหัดอันที่สองนะคะ ที่ใช้สำหรับการไล่เสียงนะคะ ในแบบฝึกหัดที่สองนี้นะคะ จากที่นักเรียนออกเสียง ฮึมไปแล้วใช่ไหมคะ ฮึมฮึมฮึมคราวนี้ให้นักเรียนออกเสียงคำว่า กุ๊กค่ะ กุ๊กนะคะ K O O K กุ๊กนะคะ เช่น โด กุ๊ก เร กุ๊กนะคะ คราวนี้ครูจะให้ไล่เป็นสเต็ป หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ไล่ไปเรื่อยๆ เช่น กุ๊กกุ๊กกุ๊ก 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 แบบนี้นะคะ แต่ว่าเราจะเอามาใส่จังหวะที่เรียกว่าจังหวะดิสโก้ อ่า เรามาดูค่ะว่ากุ๊กกุ๊กกุ๊กของเรามาเข้ากับจังหวะดิสโก้ยังไง อ่า เรามาดูกันเลย อ่า ลองดูนะคะ เช่น กุ๊กกุ๊กกุ๊ก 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 แบบนี้ค่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาลองซ้อมกันดูนะคะ เดี๋ยวครูจะกดเปียโนให้แล้วนักเรียนลองร้องนะคะ อ่ะ เริ่มเลย พร้อมนะ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก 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 เพียงเท่านี้เองค่ะ นักเรียนลองไปฝึกทำนะคะ อันนี้เรียกว่าแบบฝึกหัดกุ๊กนะคะ มีฮัมกับมีกุ๊กนะคะ เดี๋ยวครูจะใส่ที่เป็นซาวไว้ให้แล้วนักเรียน อัดวิดีโอนะคะ ให้นักเรียนอัดวิดีโอเป็นตัวเองนะคะ ร้องตามแบบฝึกหัดที่ครูนำไว้ให้ แล้วนักเรียนก็ร้องตามนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะ ส่งกลับมาให้ครูค่ะ